สวัสดีค่ะทุกคน ก็ตามชื่อคลิปเลยเนอะว่าวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ไปตรวจโควิดมาสดๆร้อนๆเลย จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ถือว่าพีคในเรื่องในช่วงต้นปีของแพรวนะคะ คือเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบอะ แพรวได้รับอีเมล จากทางบริษัทว่า เฮ้ย มีคนในที่ทำงานเนี่ย ติดโควิดนะ ผลตรวจออกมาเป็น positive แล้วเหมือนทางพวก ผู้จัดการ manager อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไปเช็ค footage ของกล้องวงจรปิด แล้วก็เขาก็บอกว่าแพรวเนี่ยได้มีการติดต่อกับคนคนนั้น พูดคุยหรือทำเหมือนทำงานร่วมกันเนี่ยเกิน สิบ นาที เขาก็เลยให้แพรวอะกักตัว สองอาทิตย์ก็คือ สิบสี่ วันหลังจากวันที่ได้รับอีเมล แล้วก็แนะนำว่าเอ้ย ถ้าแบบมีโอกาสก็ไปตรวจโควิดซะ ซึ่งก็เขาบอกว่าถ้ายิ่งถ้ามีอาการ ที่แบบว่าคนโค-คนที่เป็นโควิดเนี่ยเป็น ก็เลยแนะนำไปตรวจ ทีนี้เนี่ยแพลก็เลยว่าเอองั้นเราก็ไปตรวจดีกว่า แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า แพลไม่มีอาการเลยตั้งแต่วันที่ ทำงานกับคนคนนั้น แล้วก็จนถึงวันที่ได้รับอีเมล จนถึงวันที่ไปตรวจโควิด วันที่แพลตัวไปตรวจโควิดเนี่ยมันคือวันที่ ยี่สิบสอง ก็คือแพลโทรไปที่เหมือนศูนย์ฮอตไลน์ของ รัฐ บี ซี ว่า เออ เนี่ยมีคนในที่ทำงานติดนะ ก็เลยอยากจะ book เวลาตรวจโควิด ก็เขาก็บอกว่า งั้นก็ไปวันนี้เลยไหม ตอนบ่ายสามยี่สิบแพลก็เออบ่ายสามยี่สิบแล้วว่างก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้ว เพราะว่า เพราะว่าเขาให้กักตัว เราก็ออกไปตรวจโควิด ตอนที่คุยกับทางโทรศัพท์อะ ทำกับศูนย์ฮอตไลน์ เขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนน้ำลิควิด ให้เราเหมือนเราให้เรากลั้วปากกลั้วคอ แล้วก็ใช้น้ำนั้นอะไปตรวจ เราก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงว่า เฮ้ย เออ มันไม่ได้แบบ เหมือนที่ หลายๆคนได้รับการตรวจ ก็คือใช้ไอ้แท่ง แท่ง cotton bud หรือแท่งยาวๆเนี่ยแยงเข้าไปในจมูกใช่ไหมคะ แต่ความพีคก็คือพอไปถึง มันเป็นแบบที่ทุกคนตรวจเว้ย ก็คือพอไปถึงมันเป็นเหมือนแบบตึก แล้วก็เหมือน drive thru ก็คือมีหน้าต่างบานแรกกับหน้าต่างบานที่สอง หน้าต่างบานแรกก็คือเราเขาก็เหมือนซักประวัติว่าเออชื่ออะไร แล้วก็อ่าใช่ใช่ที่บุ๊กไว้ไหม เราก็บอกเออ เราก็ตอบคำถามทั่วไป พอหน้าต่างบานที่สองปุ๊บ เขาก็ส่งคนออกมา ตอนแรกเราคิดว่าเออยังเป็นแบบแบบน้ำให้เรากลั้วปากอยู่ เปล่า เพราะเขาดึงแท่งเหมือน cotton bud อะออกมาจากซองปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เขาบอกอ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะ เราก็แบบ เฮ้ย มันไม่ใช่แบบที่ในวิดีโอหรือว่าทางฮอตไลน์บอกนี่ อ่ะ เสร็จ เขาก็เขาก็บอก อ๋อ แบบนั้นมันไม่ค่อยได้แบบมัน มันถ้าแบบเป็นผู้ที่ เอ่อ สัมผัสโดยตรงกับผู้ป่วย หรือว่าผู้ที่เป็น posi- เอ่อ ได้ผล positive เนี่ย ต้องใช้แบบนี้ เราก็แบบ โอเค ก็ไม่มีทางเลือกแล้ว ก็โอเค เขาก็เริ่มเลย เขาก็เอาไอ้แท่งนั้นอะแยงเข้าจมูก ตึ๊ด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  เอาจริงๆความรู้สึกคือมันไม่ได้เจ็บแบบ ไม่ได้เจ็บเหมือนที่เราเคยได้ยิน ตอนที่มันผ่านพงละผ่านตรงรูจมูกเราเข้าไปเราไม่รู้สึกอะไรเลย จนมันไปเหมือนแตะอยู่ มันไปสัมผัสโดน โพรงจมูกข้างในเหรอ แล้วเขาก็เริ่มหมุนแบบเหมือนหมุนไปหมุนมาสิบวิ ตรงนั้นอะเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแสบ ความรู้สึกคือเหมือนตอนที่เรากินอาหารเผ็ดๆอะแล้วเราสำลักอะ แล้ว แล้วความรู้สึกมันจี๊ดแบบนั้นอะ แล้วพอเขาดึงออกมาปุ๊บน้ำตาเราไหลไม่หยุดเลยไหลแบบไหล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  แต่มันไม่ได้แบบโอ๊ยเจ็บแบบทนไม่ได้มันก็ทนได้ แต่ความรู้สึกก็คือเหมือนความเหมือนมีเม็ดข้าวใหญ่ๆเวลาเราสำลักข้าวแล้วมันติดอยู่ในจมูกเราอะแล้วมันเอาไม่ออก ซึ่งเขาก็แนะนำว่าเออทำแบบมันก็รู้สึกแสบแหละ แต่ว่าอย่าพยายามไปขยี้อย่าไปทำให้มันอักเสบอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเออเดี๋ยวผลตรวจจะออกมาภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ก็กลับบ้านไปรอ แล้วก็เหมือนกักตัว เวลาอย่าไปแบบ แยกพยายามแยกทุกอย่างกับคนที่อยู่ด้วย เช่นแบบแยกอาหาร แยกบริเวณนั่งนั่งห่างๆ ใส่แมส ถ้าอยู่ในบริเวณเดียวกันอะไรประมาณนี้ อ่ะเราก็ทำ เสร็จ ระหว่างเราที่รออ่ะ มันก็เราก็ตรวจ เราก็มีเหมือนที่วัดไข้ เราก็ตรวจของเราไปตลอด มันก็ไม่ไม่มีไข้ ไม่มีอาการอะไรเลย มีแต่ว่าเราคัดคัดจมูกไปว่า เพราะว่าเราอ่ะ เป็นภูมิแพ้ เราก็เลยวิตกกังวลนิดนึงว่า เฮ้ย หรือว่ากูจะติดวะ ติดหรือยังวะ อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วผลมันก็เลย มันก็ออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตอน บ่ายสามโมง เออ เขาก็ส่ง เขาก็ให้เราเข้าไปลงทะเบียนก่อนแหละว่า เออ ส่งผลมาทางที่ message message มือถือนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้รับผลมาตอนบ่ายสามว่า เออ เป็น negative แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็น negative เนี่ย เขาก็บอกว่าคุณก็ต้องกักตัวให้ครบ สิบสี่ วันหลังจากวันที่รู้ว่า เออ ต้องกักตัวนะ อะไรเงี้ย แล้วขั้นตอนก็คือทุกอย่างอะเสร็จภายใน สิบ นาที ขับรถเข้าไปคุยเสร็จปุ๊บ แล้วก็ขับไปอีกหน้าต่างนึง ลงมาแล้วตรวจเสร็จปุ๊บ แล้วก็กลับบ้านได้เลย สิบ นาทีแบบเท่านั้นน่ะ แบบไม่ได้กินเวลาว่าเฮ้ยจะต้องแบบ เป็นชั่วโมงอะไรเงี้ย ไม่ไม่ไม่ ก็ถือว่าทำงานเร็ว แล้วก็ ดี แล้วก็แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย ฟรี ฟรีแบบฟรีรัฐ ก็คงคงเป็นสวัสดิการรัฐแหละว่าแบบเออให้ตรวจฟรีอะไรเงี้ย ก็ ก็นี่เป็นทั้งหมดของ ประสบการณ์การไปตรวจโควิดมานะคะ แล้วก็เออใครที่เคยไปตรวจแล้วเป็นยังไงประสบการณ์เป็นไงก็แชร์กันได้อะไรเงี้ย เพราะว่าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเออแต่ละที่หรือว่าแบบไม่ว่าจะที่ไทยที่แคนาดารัฐไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ไม่รู้เราไม่เคยมีประสบการณ์แล้วถ้าแบบใครมีก็มาแชร์กันได้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย